สวัสดีครับ Duolist Destiny นะครับ วันนี้อยู่กับช่วงรายการใหม่ก็คือช่วงพูดคุยไปเรื่อยเนาะ วันนี้เรื่องหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยก็คือการ์ดเกมตัวใหม่ที่ผมได้ไปลองครับ ก็คือ Lorcana นั่นเอง Lorcana เนี่ยเป็นการ์ดเกมที่เปิดมาแล้ว สาม ปีเนาะของค่ายดิสนีย์นั่นเอง ซึ่งเกมการ์ดเนี่ยผมไม่ได้ไปลองเล่น starter มาหรอก ผมไปลองเล่นแบบ seal seal สองแพ็คมาก็คือเราจะซื้อสองซอง แล้วเอามารวมกัน แล้วห้ามดูนะ แล้วสับสับรวมกันแล้วก็เล่นเป็นหนึ่ง deck นั่นเอง ซึ่งกฎมันก็จะต่างกับเกมหลักนิดนึง ซึ่งเกมหลักเนี่ยผมจะไปเล่นในอาทิตย์ถัดไปเนาะเดี๋ยวเราจะเอามาพูดคุยกันในอาทิตย์ถัดไป เดี๋ยวเรามาพูดถึงกฎของ seal pack กันก่อน ซึ่งหนึ่งซองเนี่ยมันจะได้การ์ดสิบสองใบครับ อ่ะ แล้วหลังจากแล้วใบที่สิบสามของแต่ละซองเนี่ยมันจะเป็นการ์ดโปรโปรโมชั่นครับโปรเป็นการ์ดโปรโมทนั่นแหละ ให้เรามาเป็น Inkwell ครับ คือเกมเนี้ย resource ของเราคือ Inkwell นั่นเองก็คือเหมือนเป็นถ้าเทียบกับ Magic ก็จะเป็น mana นั่นเอง อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายชนิดการ์ดต่างๆของเกมนี้ก่อนว่าทำไม Inkwell ยิ่งเยอะยิ่งดีทำไม resource ตัวนี้มันสำคัญ ขอเริ่มจากง่ายๆก่อน เริ่มจาก character ครับ การ์ด character เนี่ยเราจะดูได้ยังไงว่าการ์ดใบนั้นคือ character ครับ อย่างแรกครับมีเลขสองตัวนี้อยู่ครับ มีสัญลักษณ์วงกลมแล้วก็เป็นรูปโล่ อันนี้หมายถึงค่าพลังโจมตีของการ์ดใบนี้ และค่าพลังชีวิตของการ์ดใบนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ด character ก็จะมีชื่อมี cost ในการเล่น หมายว่าถ้าเราจะเล่น The Queen เนี่ยเราต้องจ่ายหนึ่ง Inkwell สมมุติผมมีหนึ่งมีสอง Inkwell ผมก็บิดหนึ่ง Inkwell เพื่อเล่นการ์ดใบนี้นั่นเอง ถึงเราจะลงได้เนาะ ถัดไปอันนี้เทคตรงนี้จะเป็นความสามารถแล้วก็มีเผ่า ก็คือมีเผ่าเอ่อ Villain Storyborn แล้วก็ Queen นั่นเอง เอ้าผมลืมอธิบายอีกอย่างหนึ่งการ์ดทุกใบเนี่ยครับจะมีสัญลักษณ์หนาแบบนี้ครับ สัญลักษณ์หนาแบบนี้คืออะไร เดี๋ยวผมหาการ์ดที่ไม่มีสัญลักษณ์หนาก่อนผมมีหรือเปล่า อืม อ่ะมีอยู่ เห็นไหมครับ การ์ดใบเนี้ย เห็นไหมมันจะเป็นขอบไม่หนาครับ ต่างกับใบนี้ที่เป็นขอบหนา มันต่างกันยังไง การ์ดที่มีขอบหนาเนี่ยเราสามารถโชว์ให้ฝ่ายดูได้ครับ คือในหนึ่ง turn หนึ่ง turn นะครับ เราสามารถโชว์การ์ดที่ขอบหนาให้ฝ่ายดูได้ เพื่อนำการ์ดใบนั้นกลายเป็น Inkwell นั่นเอง หมายว่าบ่อนะ Inkwell เหมือนบ่อน้ำหมึกนั่นแหละครับ ที่จะทำให้เราเขียน character หรือเล่นการ์ดในมือของเราได้ หมายความว่าการ์ดที่ยิ่ง Inkwell เราเยอะเนี่ยครับ เราก็สามารถเล่นการ์ดได้หลายใบมากขึ้น แต่ก็ต้องแลกกับการ์ดในมือที่หายไปหนึ่งใบนั่นเอง โอเคเนาะ อ่ะ สุดท้ายก็คือค่า lore ครับ ค่า lore คืออะไร เกมเนี้ยครับ ไม่มีพลังชีวิตครับ เกมนี้ถ้าใครมีค่า lore ครบ ยี่สิบ แต้มก็คือชนะเกม ค่า lore ถ้าให้ผมเปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนเป็นการเขียนเรื่องราวครับ เกมเนี้ยใครเขียนเรื่องราวจนถึงตอนจบก็คือเป็นผู้ชนะ ซึ่งอย่างเช่นค่า lore ตัวเนี้ยก็คือให้แค่หนึ่ง ถ้าเกิด อ่ะ เรามาพูดกันก่อน character ตัวหนึ่งทำอะไรได้บ้าง character ตัวหนึ่งสามารถสั่งตีได้ แล้วบอกว่าเราจะสั่งตีทำไมในเมื่อเกมนี้มันไม่มีพลังชีวิต สมมุติ ผมยกตัวอย่าง หา character อีกสักใบหนึ่งอ่ะ สมมุตินะครับ The Queen ของอีกฝั่งนอนอยู่ แล้วผมมีแอเรียลตัวนี้มันตีได้ ผมสั่งตีใช่ไหมครับแอเรียลเนี่ย อ่ะ สมมุติแอเรียลผมตีใส่ The Queen พลังโจมตีของแอเรียลสามหน่วยจะเข้าไปที่ค่าความทนทานของ The Queen สามหน่วยก็คือจะติดลบหนึ่งหมายความว่าราชินีจะถูกทำลาย ส่วนราชินีก็จะตีสองกลับทำให้แอเรียลเลือดเหลือหกซึ่งเกมเนี้ยพลังชีวิตของ character เหลือเท่าไหร่จะเหลือเท่านั้นครับ จะไม่ reset ตอนจบ turn เหมือน Magic หมายว่าการตีเคลียร์บอร์ดเขาเนี่ยมันก็ทำให้เขาบอร์ดเล็กลงทำให้เขามีโอกาสทำค่า lore ได้น้อยลงครับ ประมาณนั้น อ่ะ นี่คือ character เนาะ character ทำอะไรได้บ้างก็แค่สั่งตีหรือเอามาเขียนค่า lore ซึ่งเวลาเราตีเราก็ต้องนอน แต่ถ้าเขียนค่า lore เราก็นอน ก็คือต้องเลือกว่าจะตีหรือจะเขียน lore แค่นั้นเอง นี่คือ character ถัดไปมาดูการ์ดที่สองครับ item การ์ด item ก็จะมีอยู่ก็คือตรงนี้เขียนว่า item แล้วก็ cost การ์ดเหมือนเดิม ถ้าจะเล่นใบนี้ก็จ่ายสอง อันนี้ความสามารถของใบนี้บอกว่านอนตัวมันแล้วก็จ่ายสี่ ink ครับเพื่อจั่วหนึ่งใบ หมายความว่า item เนี่ยมันจะอยู่ค้างในบอร์ดถาวร แล้วแต่ใบเนาะใบเนี้ยก็คือเราสามารถเมื่อเล่นเสร็จ เราสามารถกดทีหลังได้ก็คือนอนใบนี้แล้วก็จ่ายสี่ ink ตรงเนี้ยเพื่อจั่วเพิ่มหนึ่งใบแค่นั้น ซึ่งเอ่อ item ก็จะอยู่ค้างบอร์ดนะ ยกเว้นการ์ดใบนั้นไปการ์ดสวมใส่ ถัดไปครับ อืม อ่ะ action action ครับ action คืออะไร action เหมือนเป็นเวทมนต์ครับ เมื่อเราใช้ก็คือจ่าย cost แล้วก็ทำผลด้านล่าง นั่นเองใช้ใน turn อย่างเช่นใบนี้บอกเลือก character หนึ่งตัวเพิ่มหนึ่ง attack แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบนั่นเอง ก็ประมาณนั้นใช้เสร็จก็ตกสุสานแค่นั้นเอง และอย่าเอ่อแต่ action เนี่ยมันก็จะมีหมวดแยกออกมา ซึ่งในซองของผมจะมี action ที่เป็นซองครับ Look at this family ซองนี่ต่างกันยังไง คือเหมือนในธีมดิสนีย์เนาะ เราจะมีการร้องเพลงนั่นเอง อย่างเช่น Sing Together ครับ คือซองเนี่ยมันจะเล่นได้โดยเราไม่ต้องจ่ายคอร์สตรงนี้ครับ เราสามารถมาทำผล Sing ได้ ซึ่งผล Sing Together มันหมายความว่า Sing Together เจ็ด หมายความว่าเราสามารถสมมุติ ขอยกตัวอย่าง สมมุติผมมี Ariel กับ The Queen อยู่ ผมสามารถเล่นการ์ดใบเนี้ยได้ครับ Sing Together Seven หมายความว่าผมสามารถนอน Ariel ที่มี cost หกครับ กับ The Queen ที่เป็น cost หนึ่งรวมกันเป็นเจ็ดครับ เหมือนเพื่อให้สองคนเนี่ยร้องเพลงเพื่อไล่การ์ดเพลงใบนี้ได้ครับ นี่คือความพิเศษของการ์ด song ครับ เพลงก็คือเรามี character อยู่ในสนาม เราสามารถจับนอนเขาเพื่อไล่การ์ดได้ แต่ต้องเงื่อนไขนั้นต้องมีคำว่า song นะ คือ Song Together ร้องหลายคนรวมกันได้ครับ แต่ถ้าเป็น song เฉยๆ ก็จะเล่นต้องร้องคนเดียว ประมาณนั้น นี่คือก็เหมือนเป็นเพลงร้องหมู่นั่นแหละ ก็ทำผลข้างล่างแค่นั้น และอย่างสุดท้ายคือ location location เหมือนสถานที่ครับ เวลาเล่นก็จะลงมาในสนาม แล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถจ่ายหนึ่ง Inkwell เพื่อเอา character เรามาอยู่ในบ่อ มาอยู่ในสถานที่นี้ได้ ซึ่ง character ที่อยู่ในสถานที่ที่นี้ก็จะได้เอฟเฟกต์ต่างๆ เช่น ใบนี้ไม่มีอะไรเลย <laughs> ก็คือมันมันเป็นแค่แบบใบลงมาแล้ว เมื่อเริ่ม turn เราจะได้สอง lore แค่นั้นเอง ก็คือเอา character ลงหรือไม่ลงก็ไม่มีผลอะไรครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เอาเอาล่ะ เรามาพูดถึง gameplay กันดีกว่าว่าผมรู้สึกไงกับเกมการ์ดตัวนี้ ซึ่งอ่าผมรู้สึกว่าเกมเนี่ยมันก็โอเคนะ ผมรู้สึกคือมันเป็นการ์ดเกมที่ผมรู้สึกว่าเหมือนเรากลับไปเป็นเด็กอะครับ เพราะการ์ดหลาย ๆ ใบอะมันคือการ์ดที่เราเคยพบตัวตัวละครหลาย ๆ ตัวที่เราเคยเจอในอดีตเนาะมันทำให้เราคิดถึงมากเลย ซึ่งเป็นการ์ดเกมที่ผมว่าไม่แย่นะ แต่ข้อเสียผมรู้สึกว่าซองหนึ่งมันแพงอยู่ ซองร้อยเก้าสิบห้าเนาะ คือราคาเริ่มต้นผมว่ามันเริ่มแรงมากเลย แล้วก็ระบบเกมผมว่า ผมขอพูดเทียบกับ Magic เนาะ Magic อะผมรู้สึกการ์ดมันแรงมันแรงไปเลย แต่เกมเนี้ยการ์ดผมรู้สึกมันไม่ได้แรงมากครับ มันยังไม่ได้แบบเปรี้ยงป้างเหมือน Magic อะผมเลยรู้สึกว่าเกมการ์ดเนี้ยมันก็จะเอื่อยๆเล่นเอื่อยๆเป็นเขาเรียกว่าเป็นเกมที่มือใหม่เริ่มเล่นไม่ยากครับสำหรับผมก็คือโอเค มันเป็นเกมการ์ดที่แบบเล่นชิลๆประมาณนั้นครับ ในส่วนตัวผมเนาะแต่ถ้าแบบผมลองเล่น starter ความคิดผมอาจจะเปลี่ยนก็ได้ ในตอนเนี้ยผมให้ว่าเป็นการ์ดเกมสะสมเฉยๆ ไม่ได้เป็นการ์ดที่แบบ เออ ฉันจะต้องไปเล่นขนาดนั้นครับ ที่ผมเปิดเล่นอ่ะ เพราะว่ามันหน้าซองมันมี Goofy Movie ครับ ผมอยากได้ตัว Power Line เนาะก็คือ Power Line จะเป็นตัวละครการ์ดใบเนี้ยแหละ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ Lorcana เนาะก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นมุมมองการเล่นหรือความคิดของผู้เล่นการ์ดยูกิเนาะก็จะประมาณนี้ครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นการเล่นคร่าวๆนะ ก็ไม่ได้แบบเจาะลึกอะไรเราแค่มาพูดถึงการ์ดเกมนะ ก่อนที่เราจะจากกันไปก็มาดูการ์ดเรียงใบกันว่าผมเปิดได้อะไร ซึ่งผมพูดเลยซองผมเกลือครับ ก็มีบ๊อบบี้ มีล็อกแซน มี อาคราบ้า มีแอเรียล แอเรียลคนนี้ แล้วก็ The Queen Look at this family Improvise Magic Mirror Timothy Q Mouse The Magic Feather มู่หลาน Jasmine มู่หลาน เบล แอเรียล มุฟาซาเป็นฟอยล์นะครับ แต่ไม่มีราคา Daisy Duck Jafar Tick Tock Megara Develop Your Brain Hercules Moana Nanny ก็จะประมาณนี้ครับ การ์ดทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ